ดีค่ะน้องชมพู่สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องชมพู่ค่ะ กาแอดก็ได้ยินว่าน้องชมพู่นี่ฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นยายเพิ่น แต่ว่าน้องชมพู่นี่เพิ่นสิเอิ้นยายเพิ่นนี่ว่าแม่จ๋าเด้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำยายเพิ่นมาแต่น้อยแต่แบเบาะพุ่นเนาะท่านผู้ชมแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการค่ะน้องชมพู่ก็อยู่กับยายก็ติดยายแฮงค่ะ บัดนี้ยายเพิ่นก็ได้จากไปหลายปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็อยู่ดีๆน้องชมพู่ก็มาฝันเห็นอีกแอดได้ยินจังสันก็เลยมาติดตามความเคลื่อนไหวกับน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะน้องชมพู่ก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่แล้วค่ะท่านผู้ชมนั่งตาแป๋วอยู่นี่เลยค่ะ อีหลาฝันว่าจังไดอีหลาเว้าให้ FC ฟังแหน่
ฝันว่าเห็นแม่มาเก็บผักจ้า
โอ้ฝันว่าเห็นแม่จ๋านั่นบ่มาเก็บผัก
จ้า
จังไดอีกอีหลาบัดนี้
แล้วหนูกำลังจะไปอาบน้ำเพิ่นก็อยู่ซื่อก็หนูก็เอิ้นว่าแม่ เพิ่นก็หันหน้ามาเพิ่นก็คุยนำว่า มาแต่ไส
อืมเพิ่นถามน้องชมพู่นั่นบ่ว่ามาแต่ไส
จ้า
น้องชมพู่ว่าจั่งใดบาดนี้
ก็ กำลังจะมาอาบน้ำจ้า
โอ้อีหล่าสิลงมาอาบน้ำ
จ้า
ก็มาเห็นแม่จ๋าพอดี
จ้า
บัดนี้แม่จ๋าก็เลยถามว่าอีหล่าสิไปไสบ่
จ้า
อืมค่ะท่านผู้ชมก็ เป็นเรื่องราวความฝันของน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะจั่งใดอีกบาดนี้
เพิ่นก็บอกว่าเอาไป993
เอาไป93
จ้า
ตัวเดียวกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมในคลิปก่อนที่น้องชมพู่ฝันเห็น ผู้หญิงเนาะค่ะเนาะผู้หญิงสมัยโบราณค่ะมายกมือบอกเลขน้องชมพู่ตัวเลขก็ตัวเดียวกันค่ะ93ค่ะ มาในรอบนี้ก็ฝันแบบ เห็นเลขตัวเดียวกันอีกบ่น้องชมพู่ แม่จ๋านั่นว่าจังไดเกาะเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่
บอกว่า คันอยากถูกหวยเอาไป93
อืมคันอยากถูกหวยเอาไป 93น้องชมพู่นี่ฝันมื้อใดอีหล่า
จ้ะ ฝันมื้อวานจ้ะ
ฝันเมื่อวาน แม่จ๋านี่ใส่ชุดแบบใดน้องชมพู่
ใส่ชุดซิ่นแล้วก็ใส่ เสื้อสี ขาว
ใส่ซิ่นใส่เสื้อสีขาว
จ้ะ
มาหาน้องชมพู่มาเก็บผักบ่
จ้ะ
เก็บผักหยังล่ะบาด
กะเดา
โอ้เก็บผักกะเดาค่ะท่านผู้ชมสิเก็บไปกินกับลาบบ่เนาะน้องชมพู่เนาะ บาดนี้ไปจั่งใดอีกความฝัน
ก็อยู่ซื่อซื่อเพิ่นก็หายวับไป
อืมค่ะท่านผู้ชมน้องชมพู่ว่าอยู่ซื่อๆก็หายวับไปเลย บ่เห็นเลย
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องชมพู่ค่ะ ที่ฝันเห็นแม่จ๋าเพิ่นเนาะค่ะเนาะหรือว่ายายเนาะน้องชมพู่เนาะมาหากะมาบอกเลขนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม93ค่ะ เป็นตัวเดียวกันกับความฝันคลิปแรกที่น้องชมพู่เว้าให้เราฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันเมื่อวานบ่น้องชมพู่
จ้า
ความฝันในคลิปก่อนนั้นน้องชมพู่ฝันว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดโบราณโบราณแม่นบ่น้องชมพู่มายกมือบอกเลขเนาะยกมือข้างใดอีหลาในคลิปก่อนน่ะ
จ้า ข้างขวา
ข้างขวา
จ้ะ
ข้างขวาเด้อค่ะท่านผู้ชมก็เห็นเป็นตัวเลขแม่นบ่น้องชมพู่
จ้ะ
93คือกันในความฝันมื้อนี้เลยค่ะท่านผู้ชม93โตเก่าค่ะกาให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่กามาหาน้องชมพู่อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นค่ะ นี่ทางด้านหลังก็เป็นเขาเนาะค่ะเนาะก็เริ่มเขียวขึ้นละค่ะหลังจากที่พ่อแม่เพิ่นหว่านข้าวก็เขียวขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมกะน้องชมพู่ก็ฝันตัวเก่าเนาะอีหลาเนาะแม่จ๋าก็หายวับไปเลย อีหลาตื่นบ่บัดนี้
ตื่น
เว้าให้แม่ฟังบ่ล่ะเว้าให้แม่ฟังอยู่บ่ว่าฝันเห็นแม่จ๋า
เผา
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องชมพู่น้องชมพู่นี่เพิ่นกำลังอยู่ป.3 เด้อค่ะท่านผู้ชม แม่นบ่อีหลาอยู่ป.3 แม่นบ่
จ้ะ
กะอวยพรให้ FC เฮาแน่น้องชมพู่ให้เพิ่นโชคดีถูกเลขแน่อีหลาอวยพรเป็นบ่
ขอให้ถูกเลข
ขอให้ถูกเลขกันทุกๆคนเด้อจ้าว่าเบิ่งอีหลา
ขอให้ถูกเลขกันทุกคนเด้อจ้า
เอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความน่าฮักของน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะอยู่ป.3 ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะเนาะฝันเห็นตัวเลขค่ะ มาในรอบนี้ก็ฝันเห็นแม่จ๋าค่ะ มาบอกเลข93ตัวเก่าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมกาให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องราวความฝันของเด็กน้อยค่ะ จังใดก็ใส่ดุลพินิจเอาค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของน้องชมพู่ในท้ายคลิปกันเนาะค่ะเนาะน้องชมพู่สวัสดีท่านผู้ชมในอีหลาสวัสดีค่ะ ค่ะไปค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องชมพู่ค่ะ93ค่ะ ประจำงวดวันที่1กรกฎาคม2566ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งน้องชมพู่เพิ่นก็มีเรื่องราวความฝันมาเว้าให้ฟังว่า เพิ่นฝันเห็นแม่จ๋าเพิ่นค่ะ แม่จ๋าเพิ่นนี่ตายหนีจากหลายปีแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม หรือว่ายายของเพิ่นเองเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเอิ้นว่าแม่จ๋าค่ะฝันเห็นว่ามาบอกเลขค่ะ มาบอกเลขนี่ เอิ้นน้องชมพู่ไปหาเลยค่ะ แล้วก็บอกเลข93เลยเนาะค่ะเนาะ กะตัวเลขนี่ก็สิเข้ากันกับในคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะที่น้องชมพู่เพิ่นมีเรื่องราวความฝันมาเว้าให้ฟังว่า เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงค่ะใส่ผ้าซิ่นใส่เสื้อสีขาวอยู่เรือนไม้โบราณเนาะค่ะเนาะเรือนก็เป็นเรือนโบราณค่ะ บอกเลขน้องชมพู่ค่ะยกมือค่ะ ยกมือนี่ก็เป็นยกมือข้างขวาเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เห็นในมือนั่นก็93ค่ะก็ตรงกันกับตัวเลขที่แม่จ๋าน้องชมพู่มาบอกพอดีค่ะท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมเด้อค่ะเด้อเลขเก้านี่หันหัวเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นเลข6ก็ได้เนาะค่ะเนาะ63ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขของน้องชมพู่ค่ะ น้องชมพู่ก็มีเรื่องราวความฝันมาแบ่งปันค่ะท่านผู้ชมก็บ่มีไผฮู้เนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขนี่มันสิออกมาเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชมก็แอดก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางค่ะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แต่ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อเด้อค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่าง สมหวังดังใจที่ปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะท่านผู้ชมถูกเลขถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์ถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ